การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงอันดับ สิบสาม ที่สนามสปอร์ตส์ แคมปัส ลานเจมุนเต้เมืองคอร์ตไรค์ประเทศเบลเยียมเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม หกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเบลเยียมเกมนี้นาวาอากาศโท ณัฐพล ศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอนใช้ผู้เล่นประกอบด้วยสุพัชชาคำประรักษา ปนัดดาชัยเพชร วรัญญาศรีละออง วิรลยุพาอินจันทร์ กัญญารัตน์ขุนเมือง วิมลรัตนพันธ์และจิดาภานาหัวหนองเปิดฉากเซตแรกเบลเยียมเล่นได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนออกนำไปก่อน แปดถึงสอง จากนั้นสาวชุดขาวยิ่งเล่นยิ่งดีโกยแต้มหนีไปอีกเป็น ยี่สิบถึงสิบสาม ก่อนจะเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซตเซตที่สองเบลเยียมออกสตาร์ทได้ดีจากนั้นเกมเริ่มสูสีสาวไทยแซงขึ้นนำ สิบหกถึงสิบห้า แต่จากนั้นเบลเยียมมาเร่งเครื่องในช่วงโค้งสุดท้ายเบียดเอาชนะไทยไปได้อีกครั้ง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ หนีเป็น สองถึงศูนย์ เซตเซตที่สามเบลเยียมนำไปก่อน แปดถึงห้า จากนั้นทั้งสองทีมสู้กันสนุกแต้มมาเท่ากันที่ สิบสี่ถึงสิบสี่ ก่อนที่เบลเยียมจะหนีเป็น สิบแปดถึงสิบสี่ และเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า จบการแข่งขันเบลเยียมชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ และ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า คว้าอันดับ สิบสาม ไปครองส่วนสาวไทยจบอันดับ สิบสี่ ส่วนผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของทีมไทยในเกมนี้ได้แก่ วรัญญาศิลอองจัดไป สิบสาม คะแนน หนึ่ง อิตาลี สอง เซอร์เบีย สาม รัสเซีย สี่ เนเธอร์แลนด์ ห้า สหรัฐอเมริกา หก โปแลนด์ เจ็ด บราซิล แปด โดมินิกัน เก้า เบลารุส สิบ ตุรกี สิบเอ็ด อาร์เจนตินา สิบสอง อียิปต์ สิบสาม เบลเยียม สิบสี่ ไทย สิบห้า รวันดา สิบหก เปอร์โตริโก